สวัสดีครับ รีวิว Dragstar400 นะครับ คลาสสิก แต่งเต็มครับ ยางเต็มนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ สียังสวยครับ กระเป๋าหน้า ชิวหน้า กระจกเดิมครับ งานโครเมียมเงาๆนะฮะ มีไฟแต่งนะครับ แต่ดังปกติครับ กระเป๋าหลังนะครับ พร้อมเดินทางครับ มีพิงหลัง ทะเบียนยังไม่ขาดต่อนะครับ ขาดพฤศจิกาครับ อีกหลายเดือนครับผม งานโครเมียมเงาๆฮะ มีสายคาดถังครับ มีที่จับโทรศัพท์ ฟังเสียงกันนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ นุ่มๆมาเลย ท่อเดิม รถสวยนะครับคันนี้ ขอบคุณครับ